สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการ ต้องคิดอย่างผู้นำ อยู่ให้คนรัก จากไปให้คนคิดถึง ตอนที่ สิบห้า ในรายการ ช่อง YouTube ปญจ เก้าแปด หรือปัญญาจารย์ เก้าแปด คนเราจะทำให้ทุกคนชอบ หรือเห็นด้วยกับเราในทุกเรื่อง คงเป็นไปได้ยาก คำพูดคำเดียวเกี่ยวกับการแสดงออกอย่างเดียวกันนั้น อาจทำให้คนหนึ่งพึงพอใจ แต่ก็อาจจะทำให้อีกคนหนึ่งไม่ชอบได้เช่นกัน เหตุการณ์เช่นนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ในความรับผิดชอบหรือความปกติที่กล่าวนี้ จะต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่า บุคคลนั้นๆ จะต้องไม่เป็นบุคคลที่ตั้งใจจะสร้างความขัดแย้งหรือความปั่นป่วนให้เกิดขึ้น คนดีมีจิตใจงามย่อมคิดถึงความรู้สึกของผู้อื่น ดังคำสอนของพระเยซูคริสต์ที่ว่า ถ้าเราปรารถนาจะให้คนอื่นทำอะไรแก่เรา เราก็คงจะทำสิ่งนั้นแก่เขาก่อน นั่นหมายความว่าถ้าอยากให้คนอื่นพูดดีกับเรา เห็นอกเห็นใจเรา และเป็นเพื่อนเรา เราก็จะต้องทำสิ่งเหล่านั้นแก่เขาก่อน หลักการดังกล่าวสามารถนำมาสร้างพฤติกรรมและสร้างสรรค์ อันทำให้เราสามารถเป็นบุคคลผู้อยู่ในความทรงจำที่ดีของผู้ที่เราร่วมงานหรือร่วมชีวิตด้วยกัน ผมมีข้อเสนอแนะบางประการดังนี้ ทำให้บุคคลที่อยู่ล้อมรอบตัวเราเกิดความรู้สึกว่า เขามีคุณค่า ความต้องการทางจิตวิทยาของมนุษย์ทุกคนก็คือ ต้องการให้ผู้อื่นยอมรับตน อีกทั้งต้องการให้ผู้อื่นเห็นความสำคัญของตน ฉะนั้นการพูดและการกระทำอันทำให้ผู้ใกล้ชิดคิดว่าเขาไร้ประโยชน์ ไม่มีคุณค่า หรือทำให้เขารู้สึกว่าคุณค่าในตัวเขาลดลงจะทำให้คนคนนั้นไม่พอใจ และไม่ชอบหน้าเราอย่างแน่นอน ทำตัวง่ายๆ สบายๆ ไม่ทำตนเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง ร่าเริง เบิกบาน และมองข้ามความบกพร่องเล็กๆน้อยๆ อีกทั้งไม่บ่นไม่จุกจิกจู้จี้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ จนทำให้บรรยากาศอึดอัด ไม่เป็นบุคคลที่ชอบนินทาว่าร้าย เมื่อใดที่มีการนินทาว่าร้าย เมื่อนั้นจะทำให้บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี อีกทั้งวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งกันและกัน แทนการพูดเรื่องดีต่อกัน สังคมของคนดีไม่ชอบพูดร้ายเกี่ยวกับผู้อื่น เพราะเป็นการยุติไม่ยุติธรรมต่อบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น ไม่ยกตนข่มท่าน คือไม่พยายามสร้างความประทับใจด้วยการอวดคุณภาพความดีของตน ความสามารถหรือความดีเด่นของตนเองข่มผู้อื่น อีกทั้งไม่พยายามทำให้คนอื่นรู้ว่า ฉันรู้ทุกเรื่อง ความคิดของตนจะต้องถูกหมดโดยไม่เคารพความคิดของผู้อื่นบ้าง ให้กำลังใจผู้อื่น กำลังอ่อนแอภายในกายของเขา แต่ถ้ามีกำลังใจก็จะสามารถที่จะสู้ต่อไปได้ทุกๆคน แต่ถ้าหมดกำลังใจ กายก็จะหมดแรง มือเท้าอ่อนไปหมด ดังนั้นถ้าเราอยากเป็นบุคคลที่คนรัก คิดถึง และจะต้องพยายามช่วยให้ผู้อื่นมีกำลังใจทำงานและต่อสู้ปัญหาชีวิต การให้กำลังใจทำให้หลายทาง เช่น ชื่นชมยินดีในสิ่งที่เขาทำ สนับสนุนสิ่งที่เขาทำ หรือบอกเขาให้ทราบว่าเหตุใดเราจึงชื่นชมยินดีในตัวเขา ยอมขอโทษเมื่อทำพลาด ไม่มีใครที่ทำถูกทุกอย่าง ความไม่สมบูรณ์บางอย่างไม่กระทบต่อผู้อื่น แต่บางเรื่องอาจจะกระทบความรู้สึกของบางคนเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น การแก้ตัวไม่เป็นสิ่งสร้างสรรค์ แต่การแก้ไขด้วยการกล่าวคำขอโทษ และหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำผิดซ้ำซาก จะทำให้เราเป็นบุคคลที่ใครๆต้องการคบหาสมาคมด้วย ให้เกียรติและถ่อมตน การให้เกียรติผู้อื่นนั้น การกระทำและคำพูด และมองเห็นว่าทุกคนมีสิ่งดีที่เราพร้อมจะเรียนรู้จากเขา รวมทั้งการแสดงแสดงความชอบขอบคุณด้วยการส่งการ์ดหรืออะไรก็ได้ ที่ทำให้ผู้นั้นได้รับรู้ว่าเราเห็นคุณค่าในความดีของเขา จงแก้ไขเถอะครับ ยอมขอโทษเมื่อทำพลาด ให้เกียรติและถ่อมตน ให้กำลังใจผู้อื่น ไม่ยกตนข่มท่าน ไม่เป็นบุคคลที่ชอบนินทาว่าร้าย ทำให้บุคคลผู้อยู่ล้อมรอบตัวเราเกิดความรู้สึกว่าเรามีคุณค่า ทำตัวง่ายๆ สบายๆ แล้วชีวิตของเราจะปลอดภัย ต้องคิดอย่างผู้นำ อยู่ให้คนรักจากไปให้คนคิดถึง ตอนที่ สิบห้า ขอเป็นพระพรจากการแบ่งปันของอาจารย์วีรชัยหรือสลัด และอาจารย์ชวนพิษขูพระพร เป็นพระพรนพคุณแก่ชีวิตของท่านทุกคน สวัสดีครับ